หืม นี่เธอน่ะกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ข้าก็กำลังเล่นเกมอยู่นะสิ เฮ้ คำพูดประชดประชันแบบนั้น ฉันคุ้นเคยกับมันดีนะ เพราะว่าฉันเองน่ะ ก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เหมือนกับตอนที่เพื่อนๆของฉันน่ะแบ่งอะไรดีๆให้ฉันดู ข้าเล่นเกมอยู่จริงๆนะ เอาละเอาละเล่นเกมอยู่จริงๆก็เล่นเกมอยู่จริงๆครับ ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะไม่เชื่อน่ะ ก็ใช่ไง ข้าเล่นเกมอยู่นะ เจ้าทำหน้าเหมือนไม่เชื่อข้าน่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาคุยกับข้าด้วย ข้าต้องใช้สมาธิ เฮ้คนชอบประจบประแจงอย่างฉันน่ะ ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าเธอจะโกรธหรือไม่โกรธน่ะ เธอจะเมินใส่ฉัน หรือเธอจะมีความสุขหรือหงุดหงิดอยู่ ไม่ว่ายังไงก็ตามสำหรับฉันแล้วน่ะ เธอคือแม่นักรบหญิงที่สวยที่สุดเลยล่ะ เตรียมพร้อมเรียบร้อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอก หูต้าถง มาแล้วล่ะ ลู่เหลินเจียเข้าร่วมการ stream โยเกิร์ตสาวคนสวยเข้าร่วมการ stream โอ้ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้ มีผู้ชมที่คอยดูเธอลง arena ระดับต่ำอยู่อย่างน้อยต่อเนื่อง สองสาม คนเลยแฮะ หลันชวินต้าเข้าร่วมการ stream โฟกัสกำลังเพ่งสมาธิไปที่การ พี วี พี เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ฉันมาช้าไปอย่างนั้นเหรอ ข้ากำลังเล่นเกมอยู่ ฉันรู้น่าว่าเธอกำลังเล่นเกมอยู่น่ะ แต่ว่าไอ้ข้างหลังนั่นน่ะ มันคืออะไรกันน่ะ ไอ้โง่เอ้ย ข้างหลังนั่นน่ะก็คือจงขุยยังไงเล่า หลันชวินต้าออกจาก stream ข้าชนะอีกแล้ว หลันชวินต้าออกจาก stream หลันชวินต้าเข้าร่วม stream ถึงฉันจะทำอะไรไม่ได้เลยก็เถอะ แต่ฉันก็อยากรู้จังเลยนะ ว่าไอ้นั่นมันคืออะไรกันแน่น่ะ ข้างหลังเธอน่ะ เป็น stream ที่เรียบง่ายไม่มีอะไรทั้งนั้น เพลงประกอบพื้นหลังยังไม่มีเลย มีแค่คนคนเดียวที่นั่ง stream เกมอยู่ มีจงขุยติดอยู่ที่หน้าประตู แล้วก็มีคนยืนอยู่ข้างหลังในท่าทางที่แปลกๆ หรือว่ามันจะเป็นคนจริง เฮ้ย แต่ถ้าเป็นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยมันก็จะสมจริงเกินไปหน่อยหรือเปล่าวะ กระพริบตา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย มันกระพริบตาได้ด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยพวกแกน่ะเห็นนั่นหรือเปล่าน่ะ คนข้างหลังน่ะ มันกระพริบตาได้ด้วยนะ เฮ้ย มึงมั่วแล้วไม่มีทางหรอกน่านั่นน่ะเป็นแค่หุ่นขี้ผึ้งเท่านั้นแหละ ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเธอคงจะเห็นภาพหลอนมันจะกระพริบตาได้ยังไงกันเล่า นั่นน่ะหุ่นขี้ผึ้งชัดๆเฮ้อ เฮ้ยทุกคนอย่าบูลลี่เขาสิ ข้างหลังของข้าน่ะเป็นคนจริงๆนะ เขากำลังโดนลงโทษให้ยืนอยู่นิ่งๆน่ะ ห้ามเคลื่อนไหวไปไหนมาไหน สู้ฉิงเคยบอกว่าถ้ามีคนถามแล้วก็ให้ตอบไปแบบนี้ ต้องยืนนานแค่ไหนอย่างนั้นเหรอน่ะ เฮ้ยก็แกไม่เชื่อฉันจะบอกแล้วมันเป็นหุ่นขี้ผึ้ง แต่ว่าจากที่ฉันสังเกตดูน่ะ นี่น่าจะเป็นการฝึกวรยุทธ์กำปั้นหัวเจีย ซึ่งเป็นวิชาที่หายสาบสูญไปนานแล้ว แหมผิดนะจ๊ะกำปั้นหัวเจียน่ะ ฝึกโดยใช้ก้อนหินต่างหาก นี่น่ะเป็นเทคนิคลับของราชาผู้รอบรู้ต่างหาก สตรีมเมอร์ สตรีมเมอร์ โอ้ย เปิดเพลงให้ฟังหน่อยสิ เอาเลยจ้า สู้ฉิงอยากให้ข้าตัดสินใจด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ ข้ากำลังหาวิธีเปิดเพลงอยู่ เพราะฉะนั้นรอแป๊บนึงนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาเริ่มจะมีปฏิสัมพันธ์กันแล้ว ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับการ stream ไม่วุ่นวายยุ่งเหยิงเรียบง่าย ค่อยเป็นค่อยไป เสมือนคล้ายกับการพบปะของผู้คนที่มีความชอบเหมือนกัน เพื่อพูดคุยสร้างความสนุกสนานเฮฮาระหว่างเล่นเกม ความรู้สึกแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ขณะนี้สตรีมเมอร์กำลังอยู่ที่หน้าจอ community อนิเมะ ไม่เลวเลยนี่นะ วันนี้น่ะมีผู้เข้าชมมากที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ทำมาน่ะ เข้าเลขสองหลักแล้ว เก่งมากเลยเจียงเฮอ นี่น่ะเป็นพัฒนาการครั้งใหญ่ของเธอเลยนะ มีคนส่ง Super Thanks เป็นโคล่ามาให้ข้าด้วยละ นี่น่ะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะ ยินดีด้วยนะเจียงเหอที่สามารถทำเงินได้แล้วน่ะ อ้าว เอานี่ไปสิ ฉันจะให้โค้กกับเธอนะ หนึ่งกระป๋องเหมือนกับเจ้าหมอนั่นเลย พวกเขาเอาแต่สงสัยนะสิว่าเจ้าน่ะทำอะไรอยู่ข้างหลังข้าน่ะ จริงๆแล้วน่ะ ไม่มีใครดูข้าเล่นเกมเลยสักคนนะ มันก็เป็นเรื่องปกตินี่นะ ของแบบนี้น่ะ ตอนนี้อันดับของเธอน่ะ ยังไม่ได้สูงมาก ไม่มีใครชอบดูเธอ stream หรอก ในเวลาที่เธอตบพวกเด็กกระโปรงน่ะ การที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นกิมมิคช่วยเพิ่มจุดขายให้กับเธอนะ อย่างน้อยสิ่งนี้น่ะ มันช่วยดึงดูดความสนใจของผู้คน แล้วเราก็จะรักษาฐานผู้ชมเอาไว้ได้ ถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าเฮ้ย ไอคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอมันเป็นใครน่ะ เธอก็แค่บอกไปว่า อ๋อ ไอหมอนี่น่ะ มันโดนลงโทษน่ะ ก็เลยต้องยืนอยู่ ก็เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าฉันเป็นพวกเขาน่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอหมอนี่มันมายืนทำอะไรอยู่ข้างหลังวะ stream แปลกๆที่มีลูกเล่นบุคลิกไม่เหมือนใคร ฉันคิดว่ามันน่าตลกดี
แต่กูไม่ตลกกับมึง ปัญญาอ่อนชีพ แล้วก็อย่าเอาโค้กมาใกล้แมวนะแมวเกลียดโค้ก
เอาละ เริ่มบันทึกเกมถัดไปที่เธอเล่นใน arena เธอก็ต้องอัดหน้าจอวิดีโอตอนที่เธอตบพวกเก่งๆได้นะ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับเธอในอนาคตยังไงล่ะ จะต้องมีคนที่เข้ามาดูวิดีโอการต่อสู้ของเธอแน่ๆ พวกที่มาดูย้อนหลังน่ะก็จะได้รู้จักเธอมากขึ้น แล้วเธอก็จะได้ยอด subscribe ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าหากว่าเธอได้เจอกับสตรีมเมอร์ชื่อดังด้วยแล้วก็แจ็คพอตเลยละ ถ้าเธอเอาชนะพวกเขาได้น่ะ มันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก ระดับแต้ม เอ็ม เอ็ม อาร์ ของเธอน่ะตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มแล้ว นั่นน่ะเป็น ranking ที่ค่อนข้างสูงเลยละ การ stream ครั้งต่อไปของเธอน่ะคงจะยากหน่อยแล้วละ ถ้าหากว่าแม่นักรบหญิงไม่ยอมซื้ออุปกรณ์และไอเทมดีๆมาใส่ skill ของเธอในตอนนี้น่ะก็จะไม่เพียงพอสำหรับการลง ranking การ stream ให้ชนะต่อเนื่องล้วนๆน่ะ ยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่ พวกเหรียญทองในเกมนั้นน่ะสามารถเพิ่มค่าทักษะและ skill ในเกมของเธอได้ เธอมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เอาละ ถ้าข้าเจอสตรีมเมอร์ชื่อดังเมื่อไหร่แล้วก็ข้าจะจัดการอัดพวกมันให้ราบคาบเป็นหน้ากลองเลย ยอดเยี่ยมนี่แหละจิตวิญญาณแห่งนักสู้ที่แท้จริงน่ะ ฉันได้อัปโหลดบทความวิจารณ์ภาพยนตร์ของฉันเมื่ออาทิตย์ก่อน ตอนนี้ฉันต้องการองค์ความรู้และเนื้อหาเพิ่มเติม เพื่อนำมาปรับใช้ในชิ้นงานบทวิจารณ์ภาพยนตร์บทถัดไปของฉัน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วละที่ฉันจะหาหนังดีๆ มานั่งดูสวีทวิทวิวสองคนกันกับแม่นักรบหญิง <laughs> นี่ ตอนสองทุ่มน่ะ เธออยากจะกอดกับฉันแล้วก็นั่งดูหนังไปด้วยกันหรือเปล่า นี่ แค่ดูหนังเฉยๆเองทำไมเราต้องกอดกันด้วยล่ะ แหม ก็วิธีการดูหนังที่เหมาะสมสำหรับคู่รักน่ะ มันเป็นอย่างนั้นนี่นา ต้องปิดไฟด้วยหรือเปล่านะข้าอยากจะขอเวลาอีกแป๊บนึงน่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ เอ้ย จะรอนะครับ ข้าไม่ต้องกังวลว่าสู้ฉิงจะมาถกกระโปรงของข้าขึ้น ถ้าข้าใส่ชุดนอนชุดใหม่นี้ ตอนนี้เขาจะต้องรู้ตัวแล้วแน่ๆ ว่าข้าน่ะไม่กล้าต่อยตีเขาแล้ว เพราะแบบนี้ข้าเลยต้องระวังตัวมากกว่าเดิม เสื้อผ้าพวกนี้น่ะ ข้ารู้สึกว่ามันสั้นเกินไปน่ะ แทบไม่ต่างจากใส่ชุดนอนแบบเดิมเลยนี่นา ถ้าเกิดว่าจู่ๆสู้ฉิงจู่โจมข้าขึ้นมาแล้วก็ข้าจะทำยังไงดีนะ ดูหน้าไอ้หมอนั่นสิ แสดงถึงเจตนาที่จะจู่โจมข้าตั้งแต่แรกแล้ว แถมตอนนี้น่ะข้าอาบน้ำจนเนื้อตัวสะอาดหมดแล้ว เขาก็อาจจะ ทำไมเธอถึงได้ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นล่ะ มานั่งข้างๆฉันตรงนี้สิ ฉันคิดถึงเจ้าเมลอนน่ะ ข้าจะเอามันมากอดตอนที่ดูหนังไปด้วยกันน่ะ
อืมเอาแมวเป็นตัวตายตัวแทนนี่หว่า
ข้าให้เจ้า
ไม่กูไม่เอาไอ้หมอนี่แมวเซ็ง
เอ้า แล้วทำไมเธอถึงเอามาให้ฉันกอดแล้วเนี่ย เธอเป็นคนอยากกอดเองไม่ใช่เหรอ ไม่ เจ้านั่นแหละต้องกอด
โอ้โหมีแต่คนรักคนชอบกูอย่างนี้กูต้องสำลักความรักตายแล้วปะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เธอทำอะไรน่ะ ข้าอยากจะจับขาของเจ้าด้วย เอามานี่ เฮ้ย นี่นี่นี่ เธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะ เฮ้ย ฉันสัญญานะ สัญญาว่าจะไม่ทำอะไรเธออีกแล้ว ทำอะไรของเธอเนี่ย ให้ตายสิ นี่เธอยอมทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ เพื่อไม่ให้ฉันแตะขาของเธอน่ะ เธอเลยเริ่มเคลื่อนไหวก่อน แถมยังเป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดมากซะด้วย หนอยร้ายนะเรา เป็นเพราะว่าฉันดมกลิ่นของเธอในวันนั้นสินะ แล้วตอนนี้เธอก็เลยรู้สึกไม่พอใจน่ะ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ เท่าธุลีสีขาวบริสุทธิ์ เป็นช่วงยุคที่มีการเข่นฆ่าและมีกลุ่มคนที่อาฆาตแค้นกันเต็มไปหมด มันต่างจากยุคสมัยที่เธอจากมา ในกลุ่มจะต้องใส่ชุดและทำตามกฎของกลุ่ม พวกเขาจะสร้างกลุ่มเป็นกลุ่มเล็กๆของเขาเอง แล้วก็เลือกคนเข้ากลุ่ม โดยการเลือกลักษณะเฉพาะ เช่น ความกล้าหาญ ความภักดี เธอเคยคิดบ้างหรือเปล่านะว่าชิ้นส่วนของหยกชิ้นนี้น่ะอาจจะทำให้เธอข้ามเวลามาถึงที่นี่ได้น่ะ บางทีแล้วน่ะอาจจะมีวันหนึ่งที่มีเสียงฟ้าร้องออกมา แล้วก็มีแสงสว่างวาบวูบออกมา จากนั้นฉันน่ะก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่หมู่บ้านของเธอ เพราะจี้หยกนี้น่ะ จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่านั่นน่ะก็แค่เศษหยกทั่วไปนะ มันเป็นวิธีที่เห็นได้บ่อยนะจากพวกนวนิยายกำลังภายในทั้งหลายแหล่นะบางทีแล้วน่ะมันอาจจะซ่อนปรมาจารย์เซียนแก่ๆเอาไว้หรืออาจจะมีเคล็ดวิชาคัมภีร์ลับที่เป็นศาสตร์วิชาต้องห้ามเก็บไว้อยู่ในนั้นหรืออาจจะทำให้คนสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ตามต้องการเหมือนเกิดใหม่ในต่างโลกอ่ะ บางทีถ้าหากว่าฉันเอามันเข้าปากในตอนที่เหงื่อของฉันเลือดออกน่ะมันอาจจะตื่นขึ้นมาก็ได้นะพลังที่แท้จริงของฉันน่ะ อ้างอิงมาจากมังงะชื่อดังชื่อ Battle Through the Heavens อ่ะฮะแล้วแล้วแล้วถ้าหากว่าเจ้าใส่มันที่อื่นล่ะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะหรือหรือว่ามันจะทำให้เจ้าย้อนเวลาได้น่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ฉันก็ไม่ควรคืนมันให้กับเธอนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เธอจากฉันไป ข้า เอาหน้าเอาหน้าฉันแค่ล้อเล่นน่ะของพิเศษแบบนั้นน่ะจะไปมีอยู่จริงได้ยังไงกันเล่า แต่ยังไงน่ะฉันก็ไม่คืนหรอกนะเพราะว่าตอนนี้น่ะมันเป็นของของฉันแล้วเธอให้ฉันนี่นา ตอนนี้ข้าเริ่มคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วสิ วันที่ข้าเดินทางมายังที่นี่ ข้าเดินผ่านป่าแล้วจู่ๆก็มาอยู่ที่เมืองนี้ แล้วข้าก็ไม่สามารถกลับไปได้อีกเลย แต่หยกชิ้นนี้คงไม่เกี่ยวข้องอะไรหรอก ถ้าช่วงเวลานี้คงอยู่ไปชั่วนิรันดร์ก็คงดีสิ ตอนนี้เธอเข้าไปในโลกของความฝันแล้วสินะหลับปุ๋ยเชียว เห็นสภาพเธอที่ไร้การป้องกันนอนหลับปุ๋ยอยู่แบบนี้แล้ว ลืมคิดไปเลยแฮะ ว่าเธอคือแม่นักรบหญิงผู้องอาจ ตอนนี้น่ะ ช่วยไว้วางใจให้ฉันดูแลเธอเถอะ ฉันเองน่ะ ก็เคยมีความฝันนะที่อยากจะออกไปผจญภัยเผชิญกับโลกกว้าง ให้เห็นด้วยตาตัวเอง เพราะว่าฉันน่ะอยากรู้ว่าที่โลกภายนอกน่ะจะมีอะไรที่งดงามให้ฉันได้ค้นหาอีกบ้างแต่ว่าในตอนนี้น่ะฉันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักมากๆอยู่ในอ้อมแขนสัมผัสจากร่างกายอันอบอุ่นของเธอน่ะมันทำให้ฉันอยากอยู่ที่บ้านแล้วก็นอนกอดเธอทั้งวันเลยล่ะ ในเมื่อเธอหลับสนิทแล้วฉันก็ควรจะอุ้มเธอไปนอนที่ห้องและพอในวันรุ่งขึ้นเธอตื่นขึ้นมาเธอก็อาจจะประทับใจในตัวของฉันแล้วก็อ้อนวอนขอให้ฉันไปนอนที่ห้องนอนใหญ่กับเธอ <laughs> แค่คิดก็ฝันหวานแล้วครับ โชคดีจริงๆแฮะที่เริ่มฝึกฝนร่างกายมาบ้างไม่อย่างนั้นฉันคงอุ้มเธอในท่าเจ้าหญิงไม่ไหวแต่ว่าตัวเธอเบามากเลยนะเนี่ยน้ำหนักจริงๆน่ะไม่น่าจะถึงห้าสิบกิโลเลยละมั้ง ข้าหลับอยู่ข้าหลับอยู่ นี่เธอรู้ไหมน่ะว่าการทำแบบนี้น่ะเป็นการวัดใจที่ไม่น่ารักเอาซะเลยวัดใจอะไรของเจ้าน่ะก็ประมาณว่าเธออยากให้ฉันประทับใจในตัวเธอก็หมายความว่าเธอน่ะแสร้งทำเป็นว่าหลับกะจะให้ฉันอุ้มเธอมาที่ห้องแล้วหลังจากนั้นก็รอจังหวะที่ฉันจะฉวยโอกาสจากเธอคิดว่าฉันเป็นคนแบบไหนกันเนี่ยไม่เชื่อใจกันเลยนะ พอหลังจากที่ฉันเริ่มแตะต้องตัวเธอฉวยโอกาสจากเธอเธอก็จะตื่นขึ้นมาทันทีแล้วก็บอกว่า อย่าทำนะ แบบนี้ยังไงล่ะ อะอะ เฮ้ย นี่เจ้าน่ะจับอะไรอยู่ เฮ้ แบบนี้น่ะไม่ถือว่าเป็นการฉวยโอกาสนะเพราะว่าฉันทำซึ่งซึ่งหน้ายังไงล่ะราตรีสวัสดิ์ ไปนั่งเขียนบันทึกไดอารี่ในตอนที่ยังสดชื่นอารมณ์ดีอยู่ดีกว่า เจ้ายังไม่นอนอีกเหรอ ฉันกำลังเตรียมตัวเข้านอนน่ะใกล้จะนอนแล้ว ฮึมเจ้าหมอนี่ก่อนหน้านั้นน่ะข้ายังถามเขาอยู่เลยว่าอยากได้หลอดไหมแต่เขาตอบว่าการใช้หลอดน่ะมันหน่อมแนมเหมือนเป็นพวกผู้หญิง เธอนอนไม่หลับอย่างนั้นเหรอหรือเพราะว่าเมื่อกี้เธอเพิ่งงีบไปน่ะ เปล่าหรอกคือรีบนอนตั้งแต่หัวค่ำด้วยล่ะไปละ แหมซินเดเระจริงๆนี่เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะเป็นห่วงฉันแล้วอย่างนั้นเหรอเพราะว่าฉันเข้านอนช้าสินะและก็เป็นเพราะการฝึกฝนของฉันด้วยในการใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบวินัยตอนนี้น่ะแม้ว่าฉันจะมีอายุแปดสิบปีแต่ฉันก็ยังมีพลังพร้อมเต็มเปี่ยม เหล่าหนูๆและวัยรุ่นทั้งหลายจำไว้ให้ดีนะไม่ควรจะมานั่งฟังมังงะหวานแหววมันเยิ้มแบบนี้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะจ๊ะได้เวลาอาบน้ำนอนแล้ว นี่เธอน่ะรู้จักดาบฟันวิญญาณหรือเปล่า ดาบฟันวิญญาณอย่างนั้นเหรอข้าไม่รู้จักเลยนะ นี่ไงนี่ไง นั่นมันในเกมต่างหากข้าแยกภูเขาออกเป็นสองส่วนไม่ได้หรอกนะในชีวิตจริงน่ะฉันหมายถึงท่าทางการเคลื่อนไหวแบบนี้ต่างหากนะเธอลองทำมันหน่อยได้หรือเปล่านะอยากเห็นน่ะ ดาบฟันวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ต้องเอียงก้นเวลาที่ฟันดาบนี่นา ข้าทำไม่ได้ ฮึเอ๊ะโห ทำไมเล่ามันดูเหมือนจะไม่ยากเท่าไหร่เลยนะลองดูหน่อยได้ไหมนะไว้คราวหน้าก็ได้ฉันจะเป็นคนทำอาหารเช้าให้เธอเองนะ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  ไม่เป็นไรนะข้าทำกินเองได้ เออฉัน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 จะเป็นคนซักผ้าให้เธอเองนะจะทำอาหารแล้วก็จะช่วยเธอตอนที่เธอเล่นเกมด้วยนะได้โปรดทำให้ฉันดูเถอะท่านั้นนะฉันอยากเห็นมากเลยล่ะ ไม่นึกเลยว่าจะมาไม้นี้แต่ข้าน่ะใจแข็งไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ นี่หน่อยกาดแข็งนักนะ อืมก็ก็ได้ข้าจะลองดูสักหน่อยก็แล้วกัน เย้ฮู้ เฮ้ อย่างนี้ต้องอัดคลิป เอามานี่เลย เอ้า เอาทำไมเธอเดินไปไกลจังล่ะไปไหนน่ะ โอ้ยได้เห็นเป็นบุญตาถึงจะหันก้นไปทางนั้นก็เถอะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอเป็นไรน่ะเปล่าเปล่าหรอกโอ้ยใครจะไปคิดกันเล่าว่ารูปแบบการฟันดาบนั่นของเธอน่ะมันจะ ทัชใจขนาดนี้นี่เป็นเรื่องที่น่าอายมากจริงๆตอนนี้ฉันยืนไม่ได้จนกว่าไอ้นั่นของฉันน่ะมันจะสงบลงโอ้ย เออคือว่าพอดีว่าฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยน่ะเธอช่วยทำอาหารหน่อยได้ไหมวันนี้น่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันทำให้เปลี่ยนเวรกันสภาพของเจ้าหมอนี่ในตอนนี้มีทิชชู่ยัดจมูกอยู่การช่วยเขาทำอาหารในตอนนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ต่อไปฉันต้องระวังตัวให้มากกว่านี้แล้ว ฉันเริ่มรู้สึกถึงอันตรายพลังแห่งความมืดความเงี่ยนเป็นหนทางไปสู่ด้านมืดไอ้ความคิดบ้าๆที่ผุดขึ้นมาในหัวนี่ ฉันจะช่วยเธอ up level เองนะ ตอนนี้เธอน่ะไปพักผ่อนได้แล้วล่ะไปอ่านหนังสือสิ การให้เธอไปอ่านหนังสือน่ะอาจจะดีต่อเธอมากกว่า ดีกว่าปล่อยให้เธอไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนกลุ่มน้อยพวกนั้น อะ อ๋อระบบอิเล็กทรอนิกส์ตรงทางเข้าน่าจะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ ฉันต้องไปเอาคีย์การ์ดก่อน เดี๋ยวฉันกลับมานะพอดีมีเรื่องที่ฉันต้องไปทำก่อนนะ ป้าเฉิงครับผมมาขอรหัสคีย์การ์ดครับ อ๋อมาสิมาสิมากรอกเอกสารก่อนสิ แล้วสาวน้อยคนนั้นน่ะไม่มาด้วยเหรอ เดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลในส่วนของเธอให้เอง พอดีว่าผมออกมาเดินเล่นแล้วก็มาถึงที่นี่พอดีน่ะก็เลยมาจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบน่ะ ฮะแสดงว่าเธอเพิ่งอายุแค่สิบเก้าปีเองอย่างนั้นเหรออืมแสดงว่าปีนี้พวกเธอก็ไม่ได้แต่งงานกันนะสิการแต่งงานที่จีนตามกฎหมายแล้วผู้หญิงจะต้องอายุยี่สิบปีผู้ชายยี่สิบสองปีใครบอกว่าเราจะแต่งกันปีนี้ล่ะครับ แหมๆก็แค่ความคิดของฉันนั่นแหละแต่คิดดังไปหน่อยคิดไปไกลเกินไปแล้ว คือว่าเราน่ะยังไม่ได้คบกันนานขนาดนั้นนะครับเราจะแต่งกันก็ต่อเมื่อเราคบกันนานกว่านี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้น่ะเจียงเหอเองก็ไม่มีญาติที่ไหนเลยด้วยเพราะว่าในตอนนี้เธอน่ะยังไม่มีบัตรประชาชนเลยผมก็เลยต้องพาเธอไปทำบัตรที่บ้านเกิดก่อนนะครับ
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะให้เธอเข้ามาในทะเบียนบ้านเลยสิสาวน้อยคนนั้นน่ะเป็นเด็กที่น่าสนใจนะแถมยังสวยและน่ารักมากๆเลยล่ะดูท่าจะมีความเป็นแม่ศรีเรือนดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับจะได้ไปทำงานต่อ
ฉันจะรอวันที่ได้รับบัตรเชิญจากเธอนะ
อ้าวนี่คีย์การ์ดของเธอ ประตูใหม่น่ะจะติดตั้งเสร็จในเดือนหน้านะเธอต้องใช้สิ่งนี้ในการเข้าออกประตูเอามันใส่ไว้ในพวงกุญแจของเธอด้วยล่ะป้าเฉิงน่ะเป็นคนให้ฉันมาและป้าเฉิงน่ะก็กล่าวชมเธอด้วยนะป้าเฉิงเขาบอกว่าเธอน่ะทำงานบ้านได้เรียบร้อยดีมากเลยละเป็นกุลสตรีสุดๆและเธอก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าปีนี้น่ะเรายังแต่งงานกันไม่ได้
อะ
ฉันก็เลยถามเธอออกไปนะสิว่าเธอได้ยินเรื่องการแต่งงานมาจากใครแต่เธอบอกว่าเธอคิดเองน่ะเพราะว่าเจียงเหอในตอนนี้น่ะอายุแค่สิบเก้าปียังแต่งงานกันตามกฎหมายไม่ได้นะ
นี่มึงล่อผู้เยาว์เลยเหรอ
ข้าแต่งงานตอนอายุสิบเก้าปีไม่ได้อย่างนั้นเหรอถึงเธอจะดูเคร่งเหมือนยายแก่ก็ตามตอนแรกฉันก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปเดทกันแล้วก็เธออาจจะใส่รองเท้าฟางไปแต่ว่ามันไม่ใช่เลย ก็ถ้าเธอแต่งงานตอนนี้แล้วก็เธออาจจะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากแล้วก็ได้นะ
ใครเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกันยะ
เปล่าเปล่าไม่ใช่แบบนั้นนะ เออคือว่าแม่นักรบหญิงช่วยทำท่าดาบอันสง่างามนั่นให้ฉันเห็นเป็นบุญตาอีกครั้งได้ไหมฉันอยากลองฝึกฝนดูบ้างน่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจสิแน่ใจถ้าฉันไม่ได้สนใจเรื่องศิลปะการต่อสู้จริงๆแล้วก็ฉันคงไม่ชอบดูพวกหนังแนววิทยายุทธหรือพวกกำลังภายในโบราณทั้งหมดหรอกแถมฉันน่ะยังอัพโหลดวิดีโอพวกนี้ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วด้วย
งั้นกินข้าวก่อนแล้วกัน
แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอดูจากทิศทางแล้ว
ดูจากทิศทางของข้อมือแล้วน่ะฐานของแกนกลางลำตัวน่ะให้วางดาบเอาไว้ระหว่างแขนยึดแขนให้เหมือนกับว่ามันเป็นจุดหมุนที่หมุนไปรอบๆตัวแล้วก็รวมพลังไว้ที่ปลายดาบ
เฮ้ยสิ่งนี้มันทำให้ฉันนึกถึงตอนที่ฉันฝึกดาบเลยละ
หลังจากที่เจ้าฝึกฝนจนช่ำชองแล้วนะเจ้าก็ต้องเรียนรู้วิธีการที่จะพุ่งเข้าไปแทงใส่คอหอยฟันหัวความแข็งแรงก็เป็นสิ่งสำคัญและก็ต้องปิดจ็อบให้ได้ในดาบเดียวแบบฟันปึ้มเล็งไปที่จุดตาย
เฮ้ยนี่จะโหดไปไหนเนี่ยกะเอาตายกันเลยหรือไงน่ะ
เจ้าน่ะต้องฝึกฝนจนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสภาวะไร้ตัวตนเพื่อเพิ่มระดับการตอบสนองในระหว่างการต่อสู้จากนั้นก็ปล่อยไปตามสัญชาตญาณ ตวัดดาบฉิบเดียวปิ้วหัวขาดปิวกระเด็นไปเลยหากเจ้าฝึกฝนได้ถึงขั้นนี้ละก็ข้าก็คงเอาชนะเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ
ประเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนนะนี่เธออย่าพูดอะไรที่มันน่ากลัวแบบนี้จะได้ไหมเนี่ยฉันต้องเรียนรู้เพื่อความสนุกสนานนะอยากเรียนเอาไว้โชว์เท่เฉยๆนะไม่ได้คิดจะเอาไปใช้กับคนอื่นสักหน่อยนะ นี่นะก็เป็นเพียงแค่ความบันเทิงเล็กๆน้อยๆของฉันเท่านั้นแหละเหมือนกับการดูอนิเมะ มันเป็นแค่ความสนใจ interesting น่ะ โอ้ย หลังจากที่ฝึกฝนมานานกว่าหนึ่งชั่วโมง ก็ดูเหมือนว่าฉันจะเหนื่อยกว่าที่คิดไว้ซะอีก ถ้าอย่างนั้นมาทำเสื้อเกราะจากโซ่กันต่อดีกว่า ในชีวิตของฉันในตอนนี้น่ะ ได้รับการเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ฉันไม่ทันได้สังเกตเลย ทั้งการอัปโหลดคลิปรีวิวหนัง การซื้อขายหุ้น และการฝึกฝนศิลปะป้องกันตัว ไม่ว่าใครก็ต้องการเวลาในการเติบโตสินะ โชคดีที่มันเป็นความสนใจของฉันอยู่แล้วด้วย ฉันก็เลยสนุกสนานไปกับมันพร้อมๆกับเจียงเหอ ความก้าวหน้าของแขนเสื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หูต้าถง ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว สแตนฟอร์ด ทำไมฉันรู้สึกว่าเขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับเมื่อวานเลยนะ หลันชวินต้า เป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ได้เคลื่อนไหวเลยทั้งวันน่ะ พวกเขาบอกว่าเจ้าน่ะไม่เคลื่อนไหวเลยทั้งวันน่ะ โถโถโถ ไอ้พวกมนุษย์กลุ่มนี้ ไม่รู้จักการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางร่างกายหรือยังไงกัน หมอบเหมือนคันธนู ยืนหยัดดั่งต้นสน ไม่ขยับ ไม่ขยื่น ไม่สั่นไหว สงบนิ่งดุจดั่งระฆัง และพวยพุ่งทะยานดั่งสายลม ตอนนี้ฉันน่ะ เป็นเหมือนกับต้นสนยังไงล่ะ จะไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ทั้งนั้น คุณชายหวังเฉา สตรีมเมอร์เขากำลังคุยกับนายอยู่ไม่ใช่เหรอ เกสตัล ทำไมเขาถึงไม่สนใจคุณเลยน่ะ พอดีว่าเจ้าหมอนั่นน่ะ มันไม่ชอบพูดน่ะ มันก็จะอยู่นิ่งๆแบบนั้นทั้งวันนั่นแหละ เขาเป็นแค่พวกที่คลั่งไคล้ศิลปะการต่อสู้น่ะ โอ้ไม่เลวไม่เลว แม่นักรบหญิงไปเรียนรู้วิธีการพูดแบบไร้เหตุผลพวกนี้มาจากที่ไหนกันนะ ผู้ที่อยู่ใกล้หมึกแดงย่อมถูกย้อมเป็นสีแดง ส่วนผู้ที่อยู่ใกล้หมึกดำก็ย่อมถูกย้อมเป็นสีดำ เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ว่าเธอเรียนรู้มาจากฉันใช่ไหมเนี่ย คุณชายหวังเฉา เฮ้ย มีใครเห็นเขาขยับเขยื้อนบ้างเนี่ย ทำไมดูเหมือนหุ่นยนต์เลย เป็นหุ่นขี้ผึ้งจริงๆหรือเปล่าวะ ใช่ใช่นั่นน่ะหุ่นขี้ผึ้งฉันรับรองได้เลยละ ถ้าหากว่าไม่มั่นใจแล้วก็ คุณเองก็ลองทำท่านั้นดูสิ ถ้าทำได้เกินสิบนาทีแล้วก็ ก็ถือว่าคุณน่ะเป็นของจริง จะมีคนที่ไหนทนได้นานขนาดนั้นกันเล่า ฉันเองน่ะก็เลียนแบบท่าทางนั้นเหมือนกัน แต่ฉันน่ะคงทำมันได้ไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละ เรื่องแบบนี้น่ะไม่ควรทำสุ่มสี่สุ่มห้านะ ถ้าผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายของเจ้าได้ แต่ถ้าอยากลองทำแล้วก็ต้องสังเกตตัวเองดีๆด้วยนะกำลังอธิบายอย่างจริงจัง เขาเรียนรู้วิธีผิดๆมาเป็นเวลานานน่ะ และข้าก็ได้ปรับเปลี่ยนท่าทางให้กับเขาหลายครั้งแล้ว จำนวนผู้ชมที่ข้ายังสามารถรักษาเอาไว้ได้ในตอนนี้มีประมาณ ยี่สิบ คน การหว่านพืชหากหวังผลจะต้องใช้เวลาในการงอกเงย ความสำเร็จน่ะเกิดจากการทำซ้ำๆและทำอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ขอแค่ข้าพยายามอย่างหนัก ในไม่ช้า ข้าก็จะมีผู้ชมถึงหลายร้อยหลายพันคน งานในปัจจุบันของข้าน่ะคือการเล่นเกมให้ดี และชนะในการต่อสู้ทุกครั้ง ในขณะที่สวมหมวกน่าเกลียดใบนี้ กริง หวังซื่อโทรมาอย่างนั้นเหรอ ไอ้หมอนี่ต้องการอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยมีชีวิตอยู่เขายังมีชีวิตอยู่ละ ให้ตายเถอะเขากำลังมองมาที่ฉัน แต่ทำไมฉันถึงได้รู้สึกกลัวเขาแปลกๆนะ เจ้าพวกที่ยังอยู่ในตอนนี้ ตั้งใจจะมาดูฉัน แต่ว่านี่น่ะคือ stream ของเจียงเหอนะ และเธอก็กำลังเล่นเกมอยู่ แบบนี้มันไม่ถูกต้องแล้ว นายน้อยหวังผู้ขี้เล่นเข้าร่วมการ stream ว้าวนั่นมันโคตรพ่อโคตรแม่ Super Thanks นายน้อยหวังผู้ขี้เล่น ยืนอีกหนึ่งชั่วโมง แล้วฉันจะให้อีกสามอัน เกสเตลแชมเปี้ยน ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะยืนได้อีกนานแค่ไหนน่ะ เขาบอกให้เจ้ายืนต่ออีกหนึ่งชั่วโมงน่ะ ไอ้เวรเอ้ย ไอ้หวังซื่อจุน ไอ้หวังซื่อนี่แกเล่นอะไรของแกอยู่นะ ไม่ทำเว้ย
เขาบอกว่าเขาทำมันไม่ได้ละกาจอก มีแต่คนเข้ามาดูเจ้ายืนน่ะ ไม่มีใครดู stream ของข้าเลย
เฮ้ย ไม่น่า ไม่ใช่น่า เธอคิดไปเองนะ ลองคิดดูสิ ตั้งแต่เริ่ม stream มาน่ะ ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้มาชั่วโมงนึงแล้วนี่ แถมยังมีคนกลุ่มนี้น่ะ มาดูฉันยืนนิ่งๆอยู่เรื่อยๆ ไอ้แบบนี้น่ะ มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเหรอ ฉันว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ เจ้าพวกนี้น่ะก็แค่ไม่มีอะไรจะทำน่ะ มันก็เลยมานั่งดูเฉยๆเท่านั้นแหละ เธอไม่ได้เล่นเกมไม่ดีหรืออะไรหรอกนะ ไอ้หวังซื่อจุ้น ไอ้สารเลวเอ้ย
อย่างนั้นเองหรอกเหรอ
ที่ฉันมาอยู่กับเธอในตอนนี้น่ะ ในตอนที่เธอเล่นเกมก็เพราะว่าถ้าหากฉันไม่แสดงตัวออกมาแล้วก็ มันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะสิ ถ้าพวกเราถูก report ในแพลตฟอร์มน่ะ เธอก็ทำของเธอต่อไปเถอะเล่นเกมไปน่ะ อย่าไปคิดมากเลย การที่เธอจะเปิด stream ได้น่ะ เจ้าของ ไอ ดี จะต้องอยู่ในจอด้วยนะสิ ฉันกลัวเธอจะโดน report นะ
นั่นมันก็จริง
คอยดูเถอะฉันจะด่าแกให้ยับเลยไอ้หวังซื่อ
ตอนนี้ของขวัญที่ข้าได้รับมาน่ะ มันเท่าไหร่แล้วอย่างนั้นเหรอ
ประมาณหนึ่งร้อยหยวน เธอน่าจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมด
เอ๊ะหักไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ถ้าเธอไม่เซ็นสัญญากับทางแพลตฟอร์มน่ะ เธอก็ต้องโดนหักค่าคอมมิชชั่น แต่ถ้าหากว่าเธอ stream ได้ดีแล้วก็ พวกเขาก็อาจจะมาเสนอให้นะ ถ้าเธอเซ็นสัญญาไปแล้วก็ยังไงก็ตาม เรื่องนี้น่ะมันยังอีกไกล เราค่อยคุยกันจะดีกว่า แล้วก็นะ เธอได้อัดคลิปเอาไว้หรือเปล่านะ เธอสามารถอัปโหลดคลิปได้ด้วยนะ ก็แค่มีคนดูเธอก็จะได้เงิน ถึงมันจะเป็นเงินจำนวนที่ไม่มาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะงั้นจากนี้ไปน่ะ พวกเราถือว่าเป็น partner เพื่อนร่วมงานกันนะ